ระเบียบข้อบังคับหมู่บ้านจัดสรรคืออะไร ระเบียบข้อบังคับหมู่บ้านจัดสรรก็คือข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่ได้กำหนดขึ้นมานะครับ เป็นกติกาที่กำหนดโดยคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งของลูกบ้านนั่นเอง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการทรัพย์ที่เป็นของส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นถนนสวนสาธารณะฟิตเนสต่างๆนะครับ และอีกอย่างยังดูแลการเป็นอยู่ของลูกบ้านให้มีความสงบ ไม่รบกวนกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียง หรือการจอดรถที่ไม่เป็นระเบียบ และที่สำคัญทุกหมู่บ้านจะต้องเจอคือการเลี้ยงสัตว์ มีการส่งเสียงรบกวนหรือการขับถ่ายของสัตว์เลี้ยงของลูกบ้าน แต่ไม่ใช่ว่าคณะกรรมการจะกำหนดขึ้นมาได้เองเลย ยังจะต้องอาศัยพรบจัดสรรที่ดินปี 2543 มาเป็นกรอบในการออกระเบียบข้อบังคับของหมู่บ้านจัดสรร